สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่9เดือน9เราจะไปทำบุญทอดเทียนเก้าวัดกันนะคะ ออกเดินทางตั้งแต่ตี
ครับ
4:30นี่ไปถึงวัดแรกประมาณ
กำหนดการก็คือทางคณะ
7 โมงเช้าจริงๆแล้วล้อมันหมุนเกือบๆ7 โมงเลยทีเดียว อันนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปทำบุญอาติด ป้ายวัดสองวัด อันนี้ยังอยู่ที่วัดที่สองนะคะ นี่กำลังนับเงินนับทองกัน สาธุดังๆเด้อ อันนี้รำฟ้อนต้อนรับ ของวัดที่สองนะคะ ม่วนซื่นโฮแซวกันไป ต่อไปเราสิเดินทางไปวัดที่สามนะคะ
สวัสดีค่ะ วัดที่สองผ่านไปได้แสนกว่าคือเก่าค่ะ ต่อไปเป็นวัดที่สามนะคะ ออกเดินทางไปวัดที่สามกันค่ะโซเฟอร์ของเรานะคะ โซเฟอร์โซเฟอร์โซเฟอร์เฟอร์
ทีมงานของเรานะคะ ยังคง หน้าซื่นตาบานอยู่คือเก่านะคะบ่มีผู้ใดเหงานอนจักคนบ่มีผู้ใดง่วงนอนจักคน
พ้อกันใหม่วัดที่สามค่ะ
อีพ่อเลาหิวข้าว <laughs> ฮอดเวลากินข้าวเอาญาติกันละสองเฒ่าเอาญาติ คุณยายก็หิวพ่อใหญ่ก็หิวเป็นซุปหน่อไม้จากวัดที่สองนะคะเพิ่นว่าแซ่บแรงอ้อมจนบ่กล้าขอกินหอมหอมแต่ว่าคุณตาคุณยายหิวคักโพดเบิดเด้อค่ะถุงที่เห็นนี่เบิด เพิ่นแซ่บหลายเอาให้กินกินซะอ้อมจะไปกินทางหน้าเอาดอกเอาญาติกัน
เลี้ยวเขามา
กับข้าว
กี่ไปสองก้อน
ผู้ใดหอมก็ได้ กินนี่ก่อนอยู่เด้ พ่อก็กิน กินต้องกิน
กินหลายนี่วัดอยู่
วันที่3ที่4ที่5ไปอีก
กินหลายเด้อ
เป็นความสุขที่หาที่ใดบ่ได้อีกแล้ว มันคือออกมาจากใจอีหลีค่ะ ภาพทุกภาพนี่บ่อยากลบเลย มันเป็นภาพ ความทรงจำแต่ละปีแต่ละปีอ้อมจะมักเก็บไว้แบบนี้นะคะ องค์พญานาคราชเพิ่นก็งาม
ครับรถ
สะ
ท่านใดยังไม่ได้ส่งปัจจัยนะครับเนาะ เรียนเชิญครับ มารวมกันเลยนะครับรวมกันนะครับเนาะ มาครับมารวมทุกท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้มาส่งซอง นะครับมาครับ มาครับพี่น้องสายบุญสายเรามาที่นี่ เตรียมความดูแลของท่านที่สิ่งนี้นะครับนะครับคุณมาเยอะที่จะทำบุญ ที่จะทำบุญสวยงามนะครับเป็นความร่วมมือนะครับ มาครับที่มานะครับวันนี้เป็นวันที่6นะครับ วันที่6นะครับใกล้แล้วนะครับ เอาฝากไว้เลยนะครับต้นปัจจัย ยังมีไหมครับยังมีไหมท่านใดที่ยังไม่ส่งรถคันไหนที่ยังไม่ส่ง นั่งนับกันเลย เอามาครับฝ่ายการเงิน เอาคุณครูหนูไพรโบลาอาจารย์นี้ครับเชิญท่านนี้นะครับคุณครูหนูไพรท่านที่มาจุดเทียนไฟคุณหนูไพรครับหนูไพรโบลานะคุณครูนะครับเชิญครับ ได้พักผ่อนกันนะครับ
คลิปนี้ขับเคลื่อนจากแรงศรัทธาล้วนๆนะคะของ ชาวบ้านนะคะ ทางคำชะโนด แล้วก็บ้านวังทองบ้านม่วง บ้านหนองหว้าก็คือชาวบ้านในอำเภอบ้านดุงผู้ที่ได้ ร่วมบุญก็คือสิมากันอยู่เป็นเรื่อยๆอย่างอ้อมเนี่ยปีนี้ปีที่7ค่ะเป็นเจ้าภาพปีที่7กะว่าอยากเฮ็ดให้ครบ9ปีโอ้ยถึงวันที่8แล้วค่ะอันนี้คือแบบ งามแฮงงามคัก แบบมีมนต์ขลังเพิ่นยังอนุรักษ์ความเป็น แบบเก่าๆอยู่ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะเรากำลังจะเตรียมกองบุญอยู่ ทุกคนเร่งแรงเพราะว่าเราอะมาแต่ก่อนหมู่วัดที่7ปุ๊บเนี่ยเราไปเอาเงินไปออกบุญนำเพิ่นแล้วเราก็ขับรถต่อมาเลยมาวัดที่8เพื่อที่จะมาจัดเตรียมกองบุญหมู่ทีมงานหมู่คณะเนี่ยมาฮอดปุ๊บเพิ่นก็สิได้ทำพิธีเลยสิได้บ่ต้องรอกันเพราะว่าวัดที่9ทุกคนก็อยากไป กลับบ้านเนาะมันค่ำมันสิค่ำไปทางหน้าน่ะนะ ทุกคนขมักเขม้นแรงซอยกันคนละไม้คนละมืออีพ่ออีแม่เนี่ยมื้อนี้คุณแม่เพิ่นเฮ็ดบักเบงเวียนซ้ายเวียนขวามา2คู่เฮ็ดมา สมทบลูกนะคะส่วนบายศรีบัลลังก์พญานาคเก้าเศียรเป็นคุณน้าเอ็มเพิ่นเป็นแม่บายศรีประจำตัวของทีมงานอ้อมคำชะโนดนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ด มาร่วมบุญงามคักเป็นบารมีแผ่พังพานเก้าเศียรเนาะเป็นบารมีสูงสุดขององค์พญานาคราชนี่เริ่มทยอยกันมาแล้วค่ะเอาฟ้าวๆๆๆๆเร่งๆๆๆๆอย่างคักเลย ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ให้อธิษฐานเอาเด้อเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนได้ร่วมออกบุญเนี่ยอ้อมก็นำมาเฮ็ดบุญนี่ล่ะค่ะแบ่งไว้ใช้ไปให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้าใช้จ่ายในตัวเองแล้วก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งมาทำบุญบุญกุศลที่อ้อมได้เฮ็ดในครั้งนี้ขอให้ทุกคนได้รับ รวมกันนะคะบ่ว่าจะเป็นเจ้าภาพผู้ที่ได้มาจ้างอ้อมจัดการจัดงานให้อ้อมเฮ็ดงานนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์อ้อมก็คือได้มาจากองค์พญานาคราชเนาะอ้อมรับใช้เพิ่นจนมีฮอดคุมื้อนี้ล่ะพอได้ดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลครอบครัวลูกเต้า พ่อแม่ก็ให้มีกินมีใช้อย่าเอิดอย่าอยากผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าให้มีความทุกข์เนาะให้มีกินมีใช้บ่มีวันเบิดอย่าอึดอย่าอยากอย่าทุกข์อย่ายากเนาะให้ปู่ นาคราชย่านาคราชเพิ่นประทานพรให้ทุกคนนะคะมีกินมีใช้บ่มีวันหมดกองบุญเราก็ใกล้แล้วแล้ว สำเร็จสมบูรณ์ค่ะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะคุณพ่อคุณแม่อันนี้อีพ่อ ชัยกิจพยัคฆการอันนี้อีแม่ผการัตน์พยัคฆการอันนี้คุณน้านะคะคำพวันมณีปกรณ์นะคะอันนี้เป็นคุณน้าฝั่งของสามีนะคะ อันนี้คุณพ่อเพิ่นเริ่มทาเทียนแล้วเพิ่นย้านแบบจุดบ่ติดกับลูกเขย ชาวบ้านเพิ่นนะคะให้แห่รอบโบสถ์
พี่น้องพี่น้อง
3 รอบนะคะออมก็นี่
มาถอดนะครับ อธิษฐานกันเลยแม่เนี่ยสักสุด
อุ้มแบบ
แล้วมาถวายคนนั้นสุดปัจจัย
ถุงเงินไปเลยต้นกฐินไปเลยมัน
ส่วนเฮาแล้ว เวลาอธิษฐานก็เนี่ย
ต้นเงิน จั่งค่อยคักจั่งค่อยมีเงินหลายๆชาวบ้านม่วนคัก ม่วนซื่นโฮแซว งานบุญนะคะเอาให้มีความสุขเอาให้สุขให้สุดให้สุขเต็มที่ ผ่านไปสามรอบอย่างเร็วนะคะ เพื่อจะจัดเตรียมขึ้นไปเทิงศาลาเนาะ มันประทับใจอีหลีค่ะ ภาพทุกภาพที่ได้มา บ่ว่าจะเป็นช่างภาพ บ่ว่าจะเป็นหลวงพี่เอนะคะ ที่เป็นมือกล้องซอยเก็บภาพไปไว้เป็นที่ระลึกนี่ อ้อมบ่อยากลบเลย ขออนุญาตเอาแปะในคลิปนี้ให้ครบทุกภาพเลยนะคะ เป็นภาพความทรงจำดีๆ บรรยากาศดีๆ ของแต่ละปีในการทำบุญ บุญทอดเทียนพรรษานะคะ เก้าวัด อ้อมเจ้าภาพวัดที่ 8 แบบนี้จะเป็นทุกปี เริ่มถวายแล้วค่ะ เริ่มกล่าวคำถวายนะคะ ได้เงินเป็นแสน โอ้ย สาธุเด้อ ทะนุบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้อ้อม ครอบครัว กัลยาณมิตร ทุกๆ ท่าน บ่ว่าจะเป็นลูกหลาน องค์เจ้าปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา หรือองค์พญานาคราชทุกๆ พระองค์นะคะ ขอให้ได้รับบุญ ได้บุญไปทั่วหน้าทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะคะ
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
ถึงเวลาจอยอีกแล้วค่ะ ฮอดช็อตนี้อ้อมบ่อยากจะสโลว์นะคะ อยากจะให้ชมความขี้ดื้อขี้มึนของคุณแม่อ้อมนะคะ มักหลาย ลาวม่วน อยากให้ลาวมีความสุข อยากให้ลาวยิ้ม อยากให้ลาวม่วนแบบนี้ อยากเห็นรอยยิ้มของคุณแม่ เพราะว่าปกติอยู่บ้านบ่ค่อยได้อยู่นำกัน ได้อยู่บ้านคนละหลัง ถึงสิบ่อยู่ใกล้กัน ให้ลาวจอยลาวม่วน <laughs> ฟ้อนเกี่ยวผู้นั้นผู้นี้จนเขาเจ้าเมื่อยย่างหนีนะ ลาวยังไฟบ่ตกค่ะ ลูกก็เลยย้อนนำจักหน่อย กระตุ้น กระตุ้นพวก <laughs> แต่ว่าวันนี้เก่า ยังบ่หยุดค่ะคุณแม่ ยังยาวอยู่ กลับไปบ่รู้ว่าลาวสิเจ็บคิงบ่เบิ่ง เบิ่งเด้อ <laughs> สะออนคุณแม่ละเบิ่ง โอ้ย จ่อยคัก นี่ นี่คุณแม่ นี่คุณแม่ไทบ้านสะโนดนะคะนี่ บ้านเฮาค่ะ บ้านต้นกะทิ เอ้ย ต้นทอดเทียน โอ้ นั่น นั่น บ่อยากปล่อยเลย แต่ละภาพบรรยากาศนี่อยากจะยิงยาวๆ แต่ว่าย้านเบื่อกัน
บ่มีปีใดที่ฝนบ่ตกนะคะ ปีนี้ฝนตกไคแน่ ตกวัดสุดท้าย ซึ่งเพิ่นก็ได้เฮ็ดโดมบักใหญ่เลย แล้วก็เฮ็ดวงดนตรีนะคะ อาจจะเป็นน้องๆ นักเรียนนะคะ ที่มาซอยเล่นดนตรีอย่างสนุกสนานนะคะ เป็นดนตรีพื้นเมืองนี่ น้องๆ แก๊งนี้ โอ้ คุณยายลาวแบบม่วนจอย อันนี้คุณแม่ซิ่นแดงเป็นแม่อ้อมเองนะคะ เจ้าภาพวัดที่ 8 แล้วก็คุณแม่ซิ่นลาย อันนี้เพิ่นเป็นแม่ของท่านเจ้าภาพวัดที่ 9 นะคะ นี่ๆ คุณพี่กระโปรงเขียวเนี่ยเพิ่นเจ้าภาพวัดที่ 9 สนุกม่วนจอยบักคักเลยแต่ละคนนะคะ แบบสุข มีความสุข ได้บุญอิ่มบุญกันไปทั่วหน้า ปีหน้าเฮามาจั่งซี้กันอีกเด้อ คุณแม่ทั้งหลาย มันมีความสุขคักนี่ โดยเฉพาะคุณแม่คนนี้ <laughs> เอ็นดูท่าเต้นลาว โอ้ย ท่าฟ้อน ฟ้อนใส่ดนตรี สิพามาเบิ่งลอตเตอรี่คำชะโนดแน่ เห็นกล้องแน่ แฮงกว่านี้เด้อค่ะ ตอนที่บ่ทันได้ถ่ายน่ะ แฮงคัก แต่ละคนแบบใส่จริตจะก้านสุดฤทธิ์ แต่พอแบบจับกล้อง เอ้ย เหลือส่ำนี้ล่ะค่ะ แฮงน่ะเหลือส่ำนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมคลิปที่อ้อมได้เฮ็ด ฝึกเฮ็ดนะคะ นี่เป็นบุญกุศลที่อ้อมได้เฮ็ด 1 ปีทำเพียงหนึ่งครั้ง ปีหน้าเฮาร่วมบุญกันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอให้ผู้ใดได้ร่วมในครั้งนี้ บ่ว่าจะเป็น 1 บาท 2 บาท 5 บาท 9 บาท 10 บาท สลึงหนึ่ง สตางค์เดียว ก็ขอให้ได้รับบุญกันทั่วหน้า ได้บุญเสมอกันทุกท่านทุกคน สาธุ